โอ้มีอาสวยมาก สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมกลับมาเจอคิวในช่องของคิวแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในช่วง reaction กันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งในช่วง reaction นะผมแน่นอนว่าเราจะต้องมา reaction MV K-pop วงที่กำลังจะ comeback หรือว่ามีวงที่ทุกคนแนะนำมาแน่นอนครับ แต่วันนี้คิวจะมา reaction วง girl group อีกวงหนึ่งที่คิวก็ติดตามแล้วค่อนข้างชอบ ส่วนตัวพอสมควรนะครับผม นั่นคือวง EVERGLOW นั่นเอง วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าใครที่ติดตาม EVERGLOW นะครับก็จะรู้ว่าเป็นวงที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังในเรื่องของ comeback เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงคือฟาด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 มากๆเลย วันนี้ก็คือวันที่1ธันวานะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนนะ แล้วก็วันนี้ก็คือตาแดงด้วยเนี่ยทุกคน วันนี้คือเราตาแดงด้วยหนึ่งกลุ่ม เพลงรอบนี้มีชื่อเพลง title ว่า Pirate นะ เป็นสาวโจรสลัดที่ดูเหมือนว่าจะออกไปเต้นกลางอวกาศนอกโลกอีกแล้วนะครับ จากภาพพวกโปสเตอร์อะไรที่ปล่อยมาเนาะ โอเค มาตื่นเต้น ตอนแรกคิวชอบไอชานะครับ ทีนี้ด้วยความว่าเราเป็นเด็ก cover แล้วเอาเพลงของ EVERGLOW เนี่ยลงงานบ่อยนะ แล้วเราก็เต้นเป็นตัวมีอาร์นั่นเอง เราก็เลยโอเค ตอนนี้ก็คือเรากลายเป็น main มีอาร์ที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับ MV ก็ได้ปล่อยออกมาแล้ว ซึ่งตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่รู้จะพูดไงดีว่าจะร้องไห้แล้ว โอเค ก็ขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ แล้วก็คำเตือนนะครับคลิปนี้อาจจะมีการตะโกนวีดร้ายนิดนึงแล้วก็กรี๊ดกราดนิดนึงนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการแบบโวกเวกวายตามสไตล์คิวนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะมีเสียงรถเสียงลาจากด้านนอกเพราะว่าถ่ายกับตรงหน้าต่างนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยผมกับเพลง EVERGLOW ที่ชื่อว่า Pirate นะครับอ๋อแล้วก็หวังว่าเน็ตจะไม่หลุดระหว่างการดูนะครับ โอเคมา 5 4 3 2 1ว้าว โอ้ยอีเหลย center อีกแล้ว ว้าว ชื่อ โอ้มีอาสวยมาก ขนลุกขนลุก เดี๋ยวเสียงแค่นี้นะ เดี๋ยว อันนี้คือเปิดเลยเหรอ เดี๋ยว สวยไปหมดทุกคนเลยอ่ะแต่เมื่อกี้คือท่อนเปิดเหรอ โอ้โหมีอาแพงมากอีเหลินก็สวยมาก ไอชาคือแซบ ชินฮยอนออนดะโอ้ โอ้ขนลุก โอ้ยจะร้องไห้ ขนลุกในความสวย เฮ้ยเพลงอุ้ยเพลงแอบน่ารักอยู่นะ ว้า EU EU ว้า ขนลุก เอ้ย นอกโลกไปอีกหนึ่ง โอ้ย EU สวยมาก และธนูของเธอ โอ้ยชาสวยมาก เดี๋ยวตอนนี้คือไม่รู้จะวีดใครก่อนเลยตื่นเต้นไปหมดเลยตอนนี้ ว้าว โหผิวดีมากเลยอ่ะ เชี่ยเมื่อกี้ชินอนหน้ามา เอ้ยออนดามาแล้ว center ไปดิ ว้า เทบะ โอ้ย เพลงแบบตืดๆ แต่ถามว่าชอบไหมชอบติดหูอ่ะ โอ้ย choreograph ดีอ่ะ ดูไม่ทันเลยตอนนี้ โอ้ my god สวยไปหมดเลยอ่ะ เออเออเอาอีกแรงอีกเอาอีก เอาอีก เออ เฮ้ย ฮะ จบแล้วเหรอเฮ้ยเอาจริงดิ จบแล้วเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจบแล้วเหรอ เอ๊ะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ย เพลงดีนะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจบง่ายไปหน่อยทุกคน มันจบง่ายๆไปแฮะ ว่าแต่ถ้าจบเป็นแบบ ปืนตัวสลัดนี้เปล่าไขว้กันอย่างนี้ โอเคนะครับทุกคนก็คือตอนนี้หลังจากที่เราดู MV จบใช่ไหม Showcase Stage ก็คือปล่อยออกมาเลยเมื่อ6นาทีก่อนแล้วก็โอเคจะมาดูต่อจากนี้เลยเพราะว่าเราจะต้องการเพราะว่าเราต้องการที่จะดู choreograph พวก performance ท่าเต้นนะครับผมเพราะว่านี่ต้องแกะแน่นอน <laughs> นะโอเคไปดูกันเลย อุ้ยแต่ว่าเพิ่งสังเกตว่ามีอาแรปนะ มีอาแรปแบบเมื่อกี้ A pirate yeah yeah เนี่ยเราคิดว่าท่อนนี้อาจจะต้องเป็นท่อนฮุกแน่นอน เพราะเห็น teaser ปล่อยออกมา สรุปก็คือเป็นท่อนเปิด โอ้คาริสมาแรงมาก มันมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะเรียกว่า girl crush ได้ไหม <laughs> โอ้แต่ชินฮยอนสวยมาก สวยแบบสวยมาก โอ้ ไม่มีคำไหนจะพูดจากเพราะสวย สวยจนจะร้องไห้เลย <laughs> Pirate yeah yeah โอ้โห งานเอวงานเอวต้องมาครับทุกคน Now let me introduce myself. เออเฮ้ยแต่อิวเท่จังวะ <laughs> อิวโคตรเท่เลย รอบนี้ไอชาแบบสาวแซ่บ เนี่ยชอบท่อนนี้มากเลยอ่ะ เสียง โคตรละมุน ละมุนมาก โอ้ มันจะเป็นเพลงปลุกใจนะทุกคน ต้องไปดูซับไทยอีกทีนึง Cause I'm a pirate มันประมาณว่าเพราะฉันเนี่ยคือโจรสลัด ขอแนะนำตัวหน่อยว่าฉันนี่แหละโจรสลัด แต่รู้สึกว่าเพลงจะจังหวะไม่ค่อยเร็วเท่า First รู้แต่ว่ามีอาลองเยอะนะเพลงนี้ เอ้ย A pirate yeah yeah เห็นไหมติดหูแล้ว อุ้ยมีท่าจากลาดีดาด้วย โอ้ สุดยอดก็นะครับส่วนตัวคิดว่าเพลงรอบนี้เป็นเพลงที่แตกต่างออกมาจาก แนวก่อนๆที่ทำมานะครับเพราะว่ารอบนี้เป็นแบบเขาเรียกอะไรแนว girl crush หรอคิวไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับก็ใครรู้คอมเมนต์บอกนะครับ ก็เป็นการผสมเซ็กซี่บวกสดใสแบบเบาๆนิดนึงพอทุกคนว่า โยกหัวตามอะไรอย่างนี้แต่คือท่อนฮุกติดหูมาก บอกนี่ท่อนฮุกติดหูมากนะครับโดยเฉพาะที่ร้องว่าpirate อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน ที่จะติแปลกๆก็คือ ตัว MV คิดว่าจบแอบจบง่ายไปนิดนึงนะครับผมอาจจะแบบว่าไม่มีภาคต่อหรือเปล่าหรือยังไง ไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวจากคิวนะใครมีความเห็นยังไงก็มาคุยกัน ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเพราะว่าคิวอาจจะคุยเลยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ <laughs> ในเรื่องพวกนี้เนาะ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามพี่ด้วยนะโอเคแล้วก็ ถ้าใครอยากให้ reaction วงไหนหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปแนวแบบว่าแกะพัสดุรีวิวแล้วแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้านใต้คลิปได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมมาคุยกันนะครับว่าเมนใครหรือว่าชอบใคร Everglow นะครับผมแล้วก็มีความเห็นยังไงกับเพลง Pirate ที่เพิ่งปล่อยออกมานะครับผมโอเคสำหรับนี้คลิปนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย